เอามาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตนะครับ เมืองปากซ่องนะครับ
ใหญ่เติบอยู่เนาะ
วันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษนะครับ
ได้กินแลงมื้อนี้
เมนูแพะนะครับ เป็นแพะเลี้ยงนะครับ แพะเนื้อนะครับ เราจะมาทำเลือดแปลงกันกินนะครับ วันนี้ และขั้นตอนจะถ่ายไว้ในคลิปนะครับ ขั้นตอนแล้วก็เชือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาถอนขนนะครับ ลอกขนออกนะครับ พอขนออกเสร็จแล้วก็ไหนที่มันออกไม่หมดเราก็ต้องใช้ไฟนะครับ ใช้ไฟเป่า ค่อยๆ เล็มนะครับ พอมันออกไม่หมดจริงๆ เราก็ต้องเอาเฟืองนะครับ เฟืองข้าวนะครับ เผาเลยนะครับ เผาเสร็จแล้วก็น้ำฉีดนะครับ ฉีดทำความสะอาดนะครับ มาล้างน้ำสะอาดนะครับ รูปที่มันเป็นคราบดำๆ ออกนะครับ ก็ต้องโรยเกลือก่อนนะครับ โรยเกลือก่อนแล้วก็จะใช้ตะไคร้มาขัดนะครับ ขัดออกให้มันดูสะอาดสักหน่อยนะครับ ค่อยขัดนะครับ ดูตามซอกอะไรที่มันไม่ออกนะครับ ตรงไหนที่มันขนยังออกไม่หมดก็ใช้ไฟเป่าด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มหั่นแล้วนะครับ หั่นเอาเนื้อนะครับ แยกชิ้นส่วนนะครับ มาถึงขั้นตอนที่เราจะทำเลือดแปลงแล้วนะครับ แล้วก็มาเอาเนื้อนะครับ เลือกเอาเนื้อส่วนที่มันดีๆ ทำนะครับ กับเครื่องใน แล้วก็เราก็ต้องมารวนก่อนนะครับ รวนให้สุกนะครับ เพราะว่าตัวนี้เลือดแปลงสุกนะครับ ว่าเลือดนี่ก็จะเป็นเลือดสดๆ นะครับ แล้วก็
เลือดแปลงแบ้สาม
ได้เนื้อแล้วก็พวกเครื่องในแล้วนะครับ แล้วก็มาโรยใส่จานนะครับ ใส่จานตักให้พอดีพอดีนะครับ ตัวนี้เราก็จะทำอยู่สามจานนะครับ เลือดแปลง ก็ถึงเวลาที่ว่าจะใส่เลือดแล้วนะครับ แล้วก็เลือดก็จะเป็นหนึ่งนะครับ น้ำก็จะเป็นสองนะครับ วิธีการทำนะครับ
เลือดหนึ่ง น้ำสอง
ตักน้ำนะครับ ตักน้ำตัวเป็นน้ำต้มนะครับ น้ำต้มที่ปล่อยให้เย็นสักหน่อยนะครับ ให้พออุ่นๆ นะครับ ผสมกับเลือดนะครับ เลือดหนึ่ง น้ำสองนะครับ แล้วก็คนๆ นะครับ คนแล้วเราก็มาราดใส่จานที่เราเตรียมไว้นะครับ จานเนื้อกับพวกเครื่องในนะครับ ก็จะมีเป็นพวกตับนะครับ เป็นเครื่องในนะครับ เครื่องในแพะนะครับ ก็มีเนื้อบางส่วนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็ทำได้สามจานนะครับ
สอง น้ำสี่
สามจาน กินสบายๆ เลยนะครับ กินสี่ห้าคนได้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่จะทำกินนะครับ ก็ดูคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีขั้นตอนการทำนะครับ นี่เป็นจานสุดท้ายนะครับ ราดลงไป จานนี้ก็จะเลือดเยอะสักหน่อยนะครับ จานนี้ ก็ดูเลยนะครับว่าสวยๆ เลยครับ เลือดสดๆ เลือดสดๆ นะครับ แต่ว่าเนื้อกับเครื่องในก็สุกนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนโรยถั่วนะครับ
แม่ถั่วดินนะครับ
โรยถั่วให้สวยงามนะครับ แล้วก็โรยผักนะครับ
แข็งไป
ก็เริ่มจับตัวแล้วนะครับ เลือดก็ต้องปล่อยทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะครับ เลือดจะจับตัวนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เลือดวุ้นแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนชิมครับ ก็เราต้องบีบมะนาวใส่สักหน่อยนะครับ ใส่กระเทียมด้วย แล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ รสชาติก็กลมกล่อมเลยนะครับ ท่านไหนไม่เคยทำกินก็ลองดูนะครับ